สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรา,าอยู่กันที่ตลาดเงสูงค่ะซึ่งเป็นตลาดผลไม้แห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีที่เพื่อขายได้วยผค้าแม่คาและเพื่อผลิตภัคะ่ะเมื่อมาถึงตลาดจันทบุรีนะคะสินค้าที่ทน,นี่ถือเป็นระดับต้นๆที่เรามาจับเพ็ดพลอยก็คงหนีไม่พ้น ผลไม้ใช่ไหมคะถูกต้องเลยค่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าตลาดแห่งนี้มีใครมาจากจังหว,วัดอะไรกันบ้างและเราจะพาคุณผู้ชมไปพบผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ในตลาดแห่งนี้ค่ะไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ,<ล>ะไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดไหนคะกรุงเทพครับแล้วชอบชื่นชอบผลไม้ชนิดไหนในจังหวัจดจันทบุรีพิเศษหรือเปล่าคะมีครับอะไรบ้างนะคะทุเรียนครับ อ๋อแล้วพวกเงาะลังกองมังคุดไม่ชอบเลยเหรอคะก็ก็กินได้ครับก็ชอบอยู่อ๋อขอบคุณค่ะ you want me